นักการเมืองคือคนที่เสียสละประชาชน
ผมเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอย่างนี้ครับนักการเมืองเป็นอาชีพที่มีเกียรติทำไมทราบไหมครับเพราะนักการเมืองเป็นอาชีพเดียวในประเทศนี้ที่แต่งตั้งโดยตรงจากประชาชน และอาชีพที่แต่งตั้งโดยตรงจากประชาชนก็เพราะมีประชาธิปไตยนักการเมืองที่ไม่เคารพประชาธิปไตยคือนักการเมืองที่ไม่เคารพจริยธรรมของวิชาชีพตัวเอง
แล้วแล้ววันนี้มันไม่มีประชาธิปไตยตรงไหน
อ้าว ให้ให้สามสิบวิ
ผมถามมันไม่มีประชาธิปไตยตรงไหน
ให้สามสิบวิสามสิบวิ
มันไม่มีประชาธิปไตยตรงไหน
สวสองร้อยห้าสิบคนที่เป็นประชาธิปไตยไหมครับเปลี่ยนสูตรคำนวณปาร์ตี้ลิสต์นี่ถูกต้องไหมครับ
อ้าว
ว่าจะทะเลาะกับใครหรือไม่ทะเลาะกับใครครับแต่มันเป็นการยืนยันเรื่องง่ายๆพื้นฐานที่สุดก็คือประเทศไทยต้องเป็นประชาธิปไตยประชาธิปไตยไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางออกทางเดียวที่เหลืออยู่ประชาธิปไตยที่ประเทศไทยไม่มีรัฐประหารอีกในอนาคตแค่นี้เองครับง่ายๆครับจะทะเลาะกับใครหรือไม่ทะเลาะกับใครแต่ต้องยืนยันในหลักการพื้นฐานอย่างนี้แต่ที่ประเทศไทยมีประชาธิปไตยไม่ได้มีรัฐประหารซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็เพราะมีนักการเมืองกลุ่มหนึ่งที่ยังฝักใฝ่เผด็จการที่ยังไปรับใช้เผด็จการถ้าไม่ทางตรงก็ทางอ้อมไปเป็นนั่งร้านให้เขาหรือไม่ก็รับใช้พวกเขาตรงๆเลย การมีนักการเมืองอย่างนี้แหละที่ทำให้เผด็จการมันไม่สูญหายไปจากประเทศไทยเสียที ขอโอกาสนี้ ให้ประชาธิปไตยไทยเติบโตและเบ่งบาน